นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูทิพย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูทิพย์มีนิทานอีกหนึ่งเรื่องมาเล่าให้เด็กๆฟัง พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่องร่างกายของฉัน เรื่องโดยวนิดาธนฤทธิบดี ภาพโดยพรเนตร อารามมงคลวิชัย ตัวฉันมีชื่อก็คือหนูดี หน้าตาแบบนี้ไม่มีเหมือนใคร ดูนี่ใบหน้า ดวงตาแจ่มใส ผิวพรรณไฉไร สดใสผุดพอง ทั่วทั้งใบหน้า มีตาทั้งสอง ไว้ใช้แลมอง สิ่งของทุกอย่าง อีกทั้งหน้าผาก จมูกปากคิ้วคาง อวัยวะทุกอย่าง รักษาให้ดี ยิ้มสวยฟันงาม แวววามทุกซี่ ขาวสะอาดทั้งปี เพราะหนูดีแปรงฟัน ยังมีใบหู รับรู้สารพัน เสียงยาวเสียงสั้น และเสียงดนตรี
หนูต้องรักษา หูตาให้ดี ทั้งสองอย่างนี้สำคัญแท้จริง
แขนมือทั้งสอง จับต้องทุกสิ่ง จำเป็นอย่างยิ่ง สองข้างสัมพันธ์ สองเท้าก้าวเดิน เพลิดเพลินสุขสันต์ ใช้งานทุกวัน ประโยชน์นั้นมากมี ผักสดผลไม้ อย่าได้หน่ายหนี กินแล้วจะดี ดูสิแข็งแรง ออกกำลังกาย ทำให้เข้มแข็ง ไม่ล้าอ่อนแรง สดใสเบิกบาน นิทานของเราก็ได้จบลงไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ ไหนใครดูจนจบเลย เก่งมากเยี่ยมมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่า เด็กๆก็ได้รู้เกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะคะว่าครั้งหน้าครูทิพย์จะมีนิทานสนุกๆอะไรมาเล่าให้เด็กๆฟัง สำหรับครั้งนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ